เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะฝากฝั่งเลขาธิการพรรคเพื่อไทยออกมายืนยันค่ะว่านายกแพทองธารไม่ลาออกและไม่ยุบสภา เลขาธิการพรรคเพื่อไทยปฏิเสธกระแสข่าวนางสาวแพทองธารอาจลาออกหรือว่ายุบสภาหลังร่างพรบงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านวาระสามย้ำชัดไม่เป็นความจริงนายกจะเดินหน้าทำหน้าที่เต็มที่เพื่อแก้ไขวิกฤตที่ประเทศกำลังเผชิญนอกจากนี้ยังมุ่งมั่นผลักดันนโยบายสำคัญที่วางไว้ในช่วงที่เหลือของวาระขณะที่เรื่องนายกลงนามแบ่งงานรองนายกใหม่นายจิรายุห่วงทรัพย์เผยการมอบหมายงานเป็นไปตามที่นายอนุทินลาออกกรณีของนายพีรพันธ์ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังคงคำสั่งเดิมไม่จำเป็นต้องประกาศซ้ำซึ่งหากดูจากคำสั่งรองนายกอีกท่านของพรรคเพื่อไทยคือนายพิชัยชุณหวชิระก็ไม่ได้รับมอบหมายให้ดูแลกระทรวงใดเพิ่มยืนยันการมอบงานให้รองทั้งสามไม่มีนัยสำคัญทางการเมืองใดๆ ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคร่วมไทยสร้างชาตินายวิทยาแก้วภราดัยรองหัวหน้าพรรคเผยพรรคยังคงยืนยันตามมติคือขอเปลี่ยนตัวนายกเพราะเชื่อว่านางสาวแพทองธารหมดคุณสมบัติและอยู่ได้เต็มที่อีก สองถึงสาม เดือนเนื่องจากปัญหาด้านจริยธรรมจะตามมาเป็นขบวน ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะมีรายงานว่าล่าสุดได้ข้อยุติกับตำแหน่งรัฐมนตรีโดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนยังนั่งในตำแหน่งเดิมหรืออาจจะได้ควบตำแหน่งรองนายกและได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการอีกหนึ่งตำแหน่งแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะว่าจะเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์หรือว่ามหาดไทยกันแน่ค่ะ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย โมโนแม็กซ์ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน